ครับกับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมสัญญา นิลสุพรรณครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครสวรรค์พรรครวมไทยสร้างชาติครับ เนื่องด้วยในขณะนี้ครับท่านประธานครับกระแสสังคมนะครับ ได้ มีความรุนแรงอย่างมาก นะครับจึงเป็นที่มาที่ผม ได้ นำกระทู้มาถามท่านรัฐมนตรีคือท่านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วในวันนี้นะครับ เกี่ยวกับ กฎกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่ประกาศล่าสุดนะครับในเรื่องของการกำหนดปริมาณยาเสพติด และวัตถุออกฤทธิ์ ที่ให้สันนิษฐานว่ามีไว้ครอบครองเพื่อเสพครับท่านประธานครับ จริงๆในกฎกระทรวงเนี่ยก็มียาเสพติดหลายประเภทนะครับแต่ ผมนำเรียนว่า สิ่ง ยาเสพติดที่เป็นประเด็นที่สุดก็คือแอมเฟตามีนหรือว่ายาบ้า นะครับซึ่งเราคงต้องยอมรับครับว่ายาบ้าเป็นยาเสพติดที่ ในปัจจุบันนี้นะครับ สามารถเข้าถึงได้ง่าย จริงๆครับท่านประธานครับ ไม่ว่าจะ แทบจะทุกหมู่บ้านทุกชุมชนในปัจจุบันนี้นะครับก็ จะต้องมียาบ้าเข้าระบาด อันนี้ผมว่า ท่านสมาชิกทุกท่านในที่นี้ก็คงเห็นตรงกัน ซึ่งจากการออกกฎกระทรวงดังกล่าวครับท่านประธานครับก็ได้มีความคิดเห็น นะครับซึ่ง มีการทั้งคัดค้านทักท้วงและก็ ให้เห็น มองให้ชี้ให้เห็นถึงช่องโหว่ต่างๆนะครับ ประการแรกก็คือเรื่องของ การเป็นให้ความเป็นห่วงนะครับว่า จะเป็นการทำให้ เยาวชนเองเนี่ยได้เข้าถึงยาเสพติดได้ง่ายหรือไม่ อันนี้เป็นคำถามที่ผมได้ทราบมานะครับ ในเรื่องของการที่ ยาเสพติด ในปัจจุบันนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างที่ผมบอกว่ายาบ้าเนี่ยกลายเป็นว่า ซื้อขายกันอย่าง สะดวกสบายวันเมื่อคืนนี้เองเมื่อวานนี้เองนะครับท่านประธานครับก็เพิ่งจะมีข่าวจับกุม นะครับผู้ที่ค้า ซึ่ง ผู้ที่ค้าเองก็ยอมรับเลยครับว่า จากการประกาศกฎกระทรวงดังกล่าวเนี่ย ก็ผมจะใช้คำว่าไงดีครับก็ว่าการค้าขาย คึกคักเขาใช้คำว่าคึกคืนคึกคัก เพราะว่า ลูกค้าสั่งมากขึ้น อันนี้เป็นประเด็นที่ สะท้อนมาครับว่าการที่เรากำหนดตรงนี้ จะเหมาะสมหรือไม่อันนี้เป็นคำถามที่เดี๋ยวผมจะนำไปสู่คำถามที่ถามท่านรัฐมนตรีนะครับ นอกจากนั้นเองเนี่ยความเป็นห่วงเรื่องของ การบำบัดผู้ที่ ได้ผ่านการ ตรวจสอบนะครับว่าเป็นผู้เสพเนี่ย ก็ยังมีความเป็นห่วงนะครับว่าการบำบัดเนี่ยจะ สามารถ บำบัดผู้ที่ติดยาเสพติดเนี่ยได้มีประสิทธิภาพมากแค่ไหน นะครับ สถานที่ที่จะ รองรับ ความพร้อมต่างๆในการที่บำบัด มีแค่ไหนอันนี้เป็นประเด็นที่ผมคิดว่าเป็นประเด็น สำคัญครับที่สังคมเนี่ย ได้จับจ้องวันนี้ต้องกราบขอบคุณท่านรัฐมนตรีวันนี้จึงถือว่าเป็น โอกาสที่ท่านได้มาตอบด้วยตัวเองในวันนี้ผมก็กราบขอบพระคุณท่านไว้ก่อนนะครับ ก็จะได้เป็นที่กระจ่างและตอบข้อสงสัยได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตท่านประธานเข้าสู่คำถามที่หนึ่งเลยนะครับผมอยากทราบเหตุผลที่มานะครับของ กระบวนการ ต่างๆนะครับที่ ท่านได้เป็นที่มาของ การกำหนดปริมาณยาเสพติด และวัตถุออกฤทธิ์ที่ทำให้สันนิษฐานว่ามีไว้ครอบครอง เพื่อเสพเนี่ยนะครับก็ อยากให้ท่านรัฐมนตรี ได้อธิบายให้ทราบนะครับว่าที่มาที่ไปอะไรอย่างไรเหตุผลประกอบต่างๆครับขอบคุณครับครับ ท่านประธานครับ ก็จากคำถามคำตอบของท่านรัฐมนตรีใน คำถามแรกนะครับก็ขออนุญาตนำเข้าสู่คำถามที่สองเลยนะครับ คือผมขออนุญาตถามท่านรัฐมนตรีแทนสังคมเลยนะครับก็ขออนุญาตว่า ในเรื่องของตัวชี้วัดทางการแพทย์ครับท่านรัฐมนตรีครับคือในปัจจุบันเนี้ยที่กำหนดไว้ว่า5 เม็ดเองเนี่ยส่งผลต่อจิตประสาทเนี่ย คือก็มีคำถาม นะครับว่าแล้วในกรณีถ้าเขาเสพ ทุกวัน วันละเม็ด2 เม็ดอย่างเนี้ย นะครับ มันจะมีผลไหมทางการแพทย์แล้ว จำนวน5 เม็ดจะตอบโจทย์ไหมอันนี้เป็นคำถามที่ผมก็จะฝากไปนะครับและพ่วงไปด้วยเรื่องของความพร้อมครับท่านรัฐมนตรีครับในเรื่องของ ถ้า การบำบัดนะครับว่าสถานที่ซึ่งทราบว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยน่าจะเป็น เจ้าภาพในการบำบัดเนี่ยครับก็อยากจะ ถามว่าความพร้อมสำหรับการบำบัด และก็การติดตาม นะครับผู้ที่ ได้รับการบำบัดเนี่ย ได้มีแผนงานอย่างไรไว้บ้างนะครับและมีความพร้อมแค่ไหนครับขอบคุณครับ ขออนุญาตท่านรัฐมนตรีนะครับ ก็จากที่ท่านชี้แจงก็อยากจะฝากไปทางพวกผู้ค้าว่าท่านเข้าใจผิดนะครับ <laughs> เพราะว่าวันปัจจุบันเมื่อคืนนี้อย่างที่ผมนำเรียนครับว่ากลายเป็นว่าผู้ค้าเนี่ยเข้าใจว่า5 เม็ดไม่มีความผิดนะครับก็เลยคึกคักนะครับแต่ท่านรัฐมนตรีได้ชี้แจงเมื่อสักครู่ก็อยากจะบอกว่าเข้าใจใหม่นะครับมีความผิดนะครับ สุดท้ายครับท่านจะถามท่านรัฐมนตรีครับ จาก ถ้าท่านบอกเนี่ยเราผมก็เห็นด้วยนะครับในเรื่องของการคิดบวกแล้วก็การคืนเข้าสู่สังคมโดยเฉพาะพ่อแม่ผู้ปกครองที่ มีบุตรหลานที่เสพเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเห็นด้วยกับโครงการดังกล่าว นะครับเพราะว่าก็ไม่อยากให้บุตรหลานของคนของตนเนี่ยเสียคนไปมากกว่านี้แต่อย่างไรก็ดีครับท่านประธานครับ ก็ยังมีด้านลบที่เราคงต้องตั้งข้อสังเกตไว้และก็เรียนถามท่านรัฐมนตรีคือในกรณีว่าถ้าเรา ดูเรื่องผลดีผลเสียของการใช้กฎกระทรวงดังกล่าวแล้วเนี่ยถ้าผลเสียในเรื่องของ การไปส่งเสริมผู้ค้าหรือว่าการกระทำผิดของเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเกิดขึ้นนะครับในกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ย กฎกระทรวงดังกล่าวเนี่ยที่จะสามารถปรับเปลี่ยนแก้ไขหรือ จะทำอย่างไรได้ไหมครับการนี้คงเป็นคำถามสุดท้ายครับขอบคุณครับท่านประธานครับ